เข้าสู่ช่วงต่อไปกันก็คือตัวกองทุนกองใจนะครับ วันนี้เราได้น้องหน่อยนะครับ มานั่งอยู่กับเรานะครับ สวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะพี่มนต์สวัสดีค่ะแฟนๆรายการทุกท่านนะคะก็วันนี้นะคะทางกองทุนกองใจเราก็นำกองทุนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่จะมาลงทุนนะคะวันนี้ก็จะเป็นกอง REIT นะคะซึ่งก็ตอนนี้เลยนะคะแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะก็ได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะคะหลังสัญญาณตัวเลขชี้วัดต่างๆของทางสหรัฐนะคะพี่มนต์ไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
จี ดี พี ที่มีการปรับตัวลดลงนะคะแล้วก็ยอดขายบ้านมือสองที่ลดลงนะคะทำให้คาดว่าเฟดเนี่ยเขาจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในปลายปีนี้นะคะแล้วก็ทาง
อืม
อี เอส ยู ของเรานะคะก็มองว่าเฟดเนี่ยเขาจะลดดอกเบี้ยลงในช่วงปลายปีนะคะแล้วก็ส่งผลให้การลงทุนใน
อืม
REIT เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะแต่ก่อนที่จะไปบอกว่ากองนี้น่าสนใจยังไงนะคะเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับ REIT กันก่อนนะคะ REIT นะคะก็มาจาก Real Estate Investment Trust นะคะหรือเรียกว่ากอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ค่ะซึ่งกองนี้นะคะก็มีหน้าที่ที่จะเข้าไปบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็นำผลกำไรที่ได้เนี่ยค่ะไปจ่ายเป็นเงินปันผลให้กับนักลงทุนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะรายได้ของกองทุนนะคะก็จะมาจากการเก็บค่าเช่าแล้วก็ เป็นการนำเงินที่ได้จากอสังหาริมทรัพย์ที่ไปลงทุนเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าจากอาคารสำนักงานนะคะค่าเช่าของห้างร้านต่างๆที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะปกติเนี่ยค่ะก็จะจ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้ที่สม่ำเสมอแล้วก็มีความผันผวนที่ต่ำกว่าการลงทุนในหุ้นค่ะพี่มนต์
อืม
ซึ่งลักษณะของอสังหาริมทรัพย์ที่ REIT ไปลงทุนนะคะก็จะมีด้วยกันสองประเภทค่ะอย่างแรกนะคะเป็นประเภทกรรมสิทธิ์หรือว่า
ครับ
Freehold นะคะก็เป็นกอง
อืม
REIT เนี่ยจะเป็นเจ้าของที่เลยนะคะเป็นการเก็บค่าเช่าได้ก็จะมาจ่ายเป็นปันผลให้กับนักลงทุนค่ะอีกประเภทนะคะก็คือเป็นสิทธิการเช่านะคะหรือว่า Leasehold นะคะกอง REIT เนี่ยก็จะไปซื้อสิทธิ์การเช่าจากเจ้าของที่อีกทีนึงค่ะแล้วก็ระหว่างที่มีการเช่าเนี่ยเขาก็จะเก็บค่าเช่าจากผู้เช่านะคะแล้วเมื่อระยะเวลาสิทธิ์การเช่าหมดมูลค่านี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะเพราะฉะนั้นกองประเภทนี้นะคะก็จะมีทั้งการจ่ายเงินปันผลแล้วก็จ่ายส่วนลดให้กับนักลงทุนตามเวลาที่ผ่านไปด้วยค่ะ
ครับ
และมาดูปัจจัยนะคะที่ส่งผลกระทบต่อมูลค่าของ REIT นะคะก็มีวันนี้นำมาให้ดูสามปัจจัยด้วยกันนะคะเป็นเรื่องของอย่างแรกคือเลยก็คือเรื่องของทำเลแล้วก็สภาพเศรษฐกิจนะคะซึ่งก็ อย่างที่ทราบกันนะคะถ้าเศรษฐกิจดีนะคะผู้เช่าก็จะเยอะทำเลดีก็จะได้เปรียบในเรื่องของอ่าสามารถขึ้นค่าเช่าได้นะคะก็จะส่งผลให้มูลค่า
อืม
REIT เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็เรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะในแต่ละช่วงเวลาค่ะถ้าหากช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาลงนะคะอย่างช่วงนี้เรามีแนวโน้มว่าเดี๋ยวดอกเบี้ยจะเป็นขาลงละผลตอบแทนนะคะของ REIT ก็ ค่อนข้างที่จะคงที่ เพราะฉะนั้น REIT จะดึงดูดนักลงทุนให้มาลงทุนค่ะ แล้วก็เรื่องของมุมมองนักลงทุนด้วยนะคะ เพราะว่ากอง REIT อะค่ะ ก็ซื้อขายเหมือนหุ้นตัวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนสนใจมากราคาก็จะสูงนะคะทำเมื่อคนสนใจน้อยราคาก็จะต่ำเช่นกันค่ะ และในช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาลงอย่างนี้นะคะ REIT นะคะก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ จากภาพนี้ที่นำมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเส้นเส้นสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นเส้นของ Benchmark NASDAQ ยู เอส REIT Estate Index นะคะ แล้วก็เส้นสีฟ้าค่ะจะเป็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีหรือว่า
อืม
Bond Yield นั่นเองค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้มาให้ดูแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ จนถึงปัจจุบันก็จะเห็นว่าช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำอะค่ะ ตัว REIT ยู เอส เนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ส่วนต่างระหว่างเงินปันผลของ REIT แล้วก็ตัว Bond Yield นะคะปรับสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ในช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ย REIT จะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าหุ้นด้วยนะคะ เพราะว่าปันผลน่ะคงที่แล้วก็สูงกว่าสินทรัพย์อื่นด้วยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเราก็เลยมองว่า REIT เนี่ยเป็นถ้าเป็น REIT ที่ลงทุนในสหรัฐนะคะ มีความน่าสนใจเพราะว่าราคาตอนนี้ก็ยังถูกนะคะ ถ้าหากว่าเทียบกับอดีตค่ะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะสำหรับผู้ที่สนใจที่จะลงทุนในกอง REIT ค่ะก็สามารถลงทุนได้ง่ายๆเลยนะคะ ผ่าน Property Fund นะคะ วันนี้กองทุนกองใจเราก็คัดสรรกองมาให้แล้วนะคะ เป็นกองของบลจ. Tisco นะคะ ชื่อกอง Tisco ยู เอส REIT ค่ะ ซึ่งกองนี้นะคะก็มีตัวย่อว่า ที ยู เอส REIT ค่ะเป็นกองประเภท
อืมครับ
Property Fund นะคะ ที่ลงทุนในต่างประเทศค่ะ กองทุนหลักนะคะ เขาจะลงทุนใน Vanguard Real Estate อี ที เอฟ ค่ะ ซึ่งกองทุนหลักเนี่ยค่ะ ถ้าหากดูตาม character ของพอร์ตนะคะ ก็จะใกล้เคียงกับตัว benchmark เลยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ earning growth นะคะ พี อี ratio นะคะ พี บี ratio แล้วก็ return on equity อันนี้ก็เทียบได้ว่าเท่าเท่ากับ benchmark เลยนะคะ
อืม
ไม่ต่างกันเลยเนาะ แล้วก็เรื่องของการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ณ ปัจจุบันเขาก็ป้องกันให้ตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนตอนนี้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เรื่องของค่าธรรมเนียมนะคะ Front end fee อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Management fee นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กองนี้ไม่มีนโยบายการจ่ายปันผลนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกองที่ลงทุนในสินทรัพย์เฉพาะนะคะ เขาก็จะจัดความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ แปด นะคะ เป็นสินทรัพย์ทางเลือกค่ะ ของบลจ. Tisco ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าเรามาดูที่ holding ของกองนะคะ วันนี้นำมาให้ดู ห้า ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกเป็น อี ที เอฟ นะคะ Vanguard Real Estate Fund นะคะ ก็เป็น อี ที เอฟ ของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐค่ะ ส่วนตัวที่สองนะคะ Prologis ก็เป็นอสังหาเชิงอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะ ที่ลงทุนในสิ่งอำนวยความสะดวกด้านโลจิสติกส์ แล้วก็เน้นการบริโภค เป็นห่วงโซ่อาหารทั่วโลกเลยนะคะ ก็สำนักงานใหญ่เขาอยู่ที่ซานฟรานซิสโกค่ะ แล้วก็ American Tower นะคะ เป็นเจ้าของแล้วก็ผู้ประกอบการของโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารไร้สายนะคะ แล้วก็ออกอากาศในหลายประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ตัวที่สามนะคะ Equinix นะคะ เป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลระดับโลกนะคะ ที่มีแพลตฟอร์มในการเชื่อมต่อเครือข่ายแล้วก็บริการ Engage สำหรับปรับใช้เครือข่ายด้วยศูนย์ข้อมูล เขามีศูนย์ข้อมูลของเขาเองอะค่ะ ชื่อ ไอ บี เอ็กซ์ นะคะ มีถึง สองร้อยสี่สิบแปด แห่งใน เจ็ดสิบ ประเทศ เอ่อ ใน เจ็ดสิบ เมืองใหญ่นะคะ ของ สามสิบเอ็ด ประเทศเลยนะคะ และธุรกิจของ Equinix นะคะ ก็มีรายได้นะคะ ที่เป็นรายได้ประจำนะคะ จากการให้บริการโครงสร้างพื้นฐานในที่ที่มีการจัดการที่เป็นบริการเกิดขึ้นซ้ำอะค่ะ เพราะฉะนั้นรายได้เขาจะสม่ำเสมอค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็น Crown Castle นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหา แล้วก็เป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารในสหรัฐค่ะ เครือข่ายของเขาก็จะเป็น อ่า เสาสัญญาณนะคะ มากกว่า สี่หมื่น แห่ง ที่กระจายสัญญาณไปในพื้นที่เข้าถึงยากด้วยค่ะ แล้วก็ อ่า ตัวสุดท้ายที่ลองให้ดูนะคะ ใน ในฝั่งซ้ายก็จะเป็น sector นะคะ ที่ทาง REIT นี้ไปลงทุนนะคะ หลักๆเลยนะคะ เขาก็จะให้น้ำหนักส่วนใหญ่ไปที่ อ่า Industrial REIT นะคะ Real เอ่อ Retail REIT แล้วก็ Telecom Tower REIT นะคะ ซึ่งมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้เคียงกับ Benchmark เลย ถือว่าตัวกองนี้อะค่ะ sector ที่ไปลงทุนกับ Benchmark ของเขานะคะ มีความใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราสามารถดู Benchmark ได้เลยค่ะ ก็วันนี้ที่นำมาฝากนะคะ จะเป็นกอง REIT ในสหรัฐอเมริกา เพราะว่าเรามองว่าเดี๋ยวแนวโน้มดอกเบี้ยที่ปรับตัวลงนะคะ ก็จะส่งเสริม อ่า กอง REIT ที่อยู่ในอเมริกาให้มีการปรับมูลค่าเพิ่มขึ้นได้นะคะ แล้วก็ REIT ที่อยู่ในอเมริกานะคะ ก็ถือเป็นถ้าเป็นสัดส่วน global REIT น่ะ อเมริกาก็เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วที่น่าลงทุนค่ะ
อืม ครับ
วันนี้เราก็มองว่าอเมริกาก็ยังน่าลงทุนอยู่ค่ะ
ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในช่วงที่ดอกเบี้ยน่าจะเริ่มเป็นขาลงเนาะ
ใช่ ค่ะ
ได้โอเคขอบคุณหน่อยมากนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่มนต์ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ